โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ อ่า สอนหาสมบัตินะครับ ก็คือเป็นกล่องสมบัตินั่นเองนะครับ หลังจากที่ทุกคนตกปลาเนี่ย มันจะมีโอกาส drop แผนที่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม มันมีโอกาสที่จะ drop เป็นแผนที่นะ ซึ่งแผนที่ตัวนี้นะครับผมใช้ไว้หาสมบัตินั่นเองนะครับผม สมบัติเนี่ยมันก็จะ drop เป็นทางด้านของเบ็ดใหม่นะครับ เบ็ดที่ผมได้อยู่ตอนนี้นะซึ่งตอนที่ผมได้อะผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ ปกติอะผมอัดคลิปอยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งที่ผมเปิดกล่องสมบัตินั่นเอง แต่บังเอิญบังเอิญผมคิดยังไงไม่รู้ว่าจะไม่อัดนะครับ แต่ดันมันได้เบ็ดนั่นเอง ผมก็เลยอดได้คลิปเลยนะครับ อ่ะ เจ้าเบ็ดตัวนี้นะครับผมก็เป็นเบ็ดที่ได้จากกล่องสมบัตินะ เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะมีออร่าอะไรบิบบับเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นอักขระโบราณนะครับผม อืม นี่นะครับอ่ะ เห็นไหม เวลาเดินมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะ มันก็จะมีโอกาสได้จากกล่องสมบัตินะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่จะได้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของปลานะครับ ปลาก็เหมือนปลาโบราณนะครับ มันก็จะมีอักขระเหมือนที่เบ็ดเรามีนั่นเองนะครับ นี่ ซึ่งมันไม่น่าจะใช่ปลาแบบว่าระดับแบบแปลกๆนะครับ มันต้องเป็นปลาอะไรสักอย่างนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเบ็ดหรือเปล่านะ แล้วก็ปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ มันจะมีอักขระขึ้นนะครับผม แล้วก็มีควนแปลกๆนั่นเอง อืม น่าจะเป็นเกี่ยวกับเบ็ดแหละนะครับ นี่เบ็ดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม รูปร่างของเขานั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่เวลาท่าซูดอะไรแบบนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับเบ็ดที่ได้จากหีบสมบัตินั่นเองนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู stat ของเขาด้วยกันนะครับ stat ของเขานะ ผมขอ stat ของเขาตรงนี้นะครับผมความเร็ว ความเร็ว เอ่อ ความเร็วรอกก็คือปลามันจะติดเร็วขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็บวกโซก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ โซก แล้วก็การควบคุมนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นนะ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน อ่า โซกนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าเบ็ดตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมนะฮะ จะพาทุกคนมาเปิดฟังก์ชัน อ่า วาร์ปเก็บกล่องนะครับผม อืม โอเค แผนที่ผมก็ไปนั่งฟาร์มมาแล้ว นี่ <laughs> มันเต็มกระเป๋าเลยนะครับทุกคน ทั้งหมดนี้คือแผนที่หมดเลยนะครับ นี่ พวกนี้ก็คือแผนที่หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา สอนใช้สคริปต์นะครับผมในการ อ่า วาร์ปไปเก็บกล่องนั่นเอง อ่ะ เอาง่ายๆ โอเค สคริปต์ก็ตัวเดิมเลยนะครับผม แปะไว้ที่ใต้คลิปปักหมุดนะครับ หรือใครที่เอาไม่ได้จริงๆก็เข้าไปเอาใน Discord ก็ได้นะ ใน Discord จะมีห้องสคริปต์อยู่นะครับ ก็จะเป็นสคริปต์ค่ายนี้เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็น สคริปต์ไว้ให้ก็ไปก๊อปเอาแล้วกัน โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่ฟังก์ชันวาร์ปไป อ่าจ่ายแผนที่ก่อนแล้วกัน ก็คือมาตรงรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะ อ่าเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ สุดหล่อทุกคน โอเคฮะ โอเค มาเมื่อเรามาตรงนี้ฟังก์ชันเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้เลย โอเค ตรงนี้ก็คือ มันจะให้โจรสลัดนะครับผมไปจ่าย อ่าเขาเรียกว่า Mark จี พี เอส ให้นะครับ หรือสมบัติที่อยู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรามีแผนที่นะ แล้วก็ไปจ่ายก่อนแล้วกันนะครับ นี่ นี่เขาก็จะมาจ่ายกับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าเขาไม่ทำงานนะ ทุกคนก็ให้เปิดปิดใหม่นะ ปึ๊บ แล้วก็ถือแผนที่ แล้วก็คุยกับเขา นี่เห็นไหมมันจะจ่ายให้อัตโนมัตินะ ทุกคนต้องคลิก ตรงเอ่อ มอนก่อนนั่นเองนะครับ อืม เห็นไหมเขาก็จะทำทำการจ่ายแผนที่ให้เราอัตโนมัตินะครับสำหรับเจ้าสคริปต์ตัวนี้เลย นะฮะ อ่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราจ่ายหมดแล้วนะครับ นี่ จ่ายหมดแล้วนะ เออ ผมลืมบอกว่าเบ็ดตรงเนี้ยมันมาใหม่นะครับ ก็ใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะ ประมาณนี้เลยเบ็ดใหม่ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ แผนที่เรานะครับ ที่เราตกมาเนี่ย มันก็จะมีพิกัดของสมบัติทุกแผ่นแล้วนะครับผม เราก็สามารถวาร์ปไปได้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับผม นี่มันจะวาร์ปไปเจ็บรัวๆแบบนี้เลย เห็นไหม อันนี้คือวาร์ปไปเจ็บรัวๆเลยนะครับ อ่ะ เสียงนี้คือเปิดสมบัตินั่นเองนะฮะ มันคงจะเยอะมากแหละนะครับทุกคนเห็นไหม อ่ะหมดแล้วนะครับทุกคน หมดแล้วนะครับ เปิดหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้เลย ก็เปิดหมดไปที่เรียบร้อย ของที่ผมได้มาก็จะเป็น อะไรไม่รู้นะครับมันก็จะมีสลากอืม เอาเป็นว่าของอ่ะผมได้หมดแล้วนะครับซึ่งผมไม่ซีเรียสอะไรแล้วเพราะว่าผมมีหมดแล้วนะครับ อของที่ได้จากกล่องสมบัติก็จะมีนี่ครับผมตุ๊กตา เป็นปลาวาฬนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยนะครับหินแดงๆอันนี้นะครับก็ได้จากกล่องสมบัติเหมือนกันนะครับ แล้วอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ได้จากสมบัตินะครับผม อันนี้ผมไม่น่าใช่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะอันนี้ก็ได้จากสมบัติเหมือนกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวเบ็ดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผม อ่ะก็ใครอยากมาใช้ก็มาใช้ได้นะครับอืม โอเคนะ ก็ไปนั่งฟาร์มแผนที่มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะมารีวิวเบ็ดใหม่แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตมาตกตรงนี้เลยแล้วกันมาที่ฟังก์ชันตกเบ็ดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะอันนี้ก็คือ auto ตกเบ็ดนะครับผมเปิดไว้เลยนะครับแล้วก็ถือเบ็ด นี่เขาก็จะทำการตกให้แล้วก็ auto click ให้ เห็นไหมมันก็จะติดมานะครับ นี่ครับเอฟเฟกต์เบ็ดเขาค่อนข้างสวยมากนะครับ มันสวยจริงนะครับทุกคน เห็นไหม อันนี้สวยจริงครับอันนี้สวยจริง อันนี้ผมพูดเลยมันสวยจริงครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ เบ็ดของหีบสมบัตินะครับทุกคนโอเคนะก็คลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ